เป็นแอปที่มันแบบไม่ได้มีอะไรฮารุฮารามาก อย่างเช่นไถ TikTok ไถ Facebook หรือว่าเล่น ไลน์ กับครอบครัวอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปถ่ายกลางวันอะไรพวกนี้ก็ก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ skin tone ก็ตามสไตล์ realme ครับ มีความหวานอยู่นิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์วังมาก ข้อดีของ Helio จี สามสิบห้า คือมันเปิด หกสิบ frame rate ได้ แต่มันก็ดันได้ไม่เต็ม หกสิบ frame rate มันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเกม rov นะ แนะนำว่าให้เล่นแค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้น
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากทางฝั่งแบรนด์ realme นะครับชื่อรุ่นว่า Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่า ซี ยี่สิบเอ็ด ก็ได้แล้วแต่จะเรียกกันเนาะคือเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะครับคือวันนี้ผมกำลังอัดหลังจากที่เขาเปิดตัวไปเนาะแต่ว่าเราเนี่ยได้มาเล่นประมาณสัก สอง อาทิตย์ละนะครับ realme เขาส่งมาให้มี สอง รุ่นนะครับที่เขาเปิดตัวพร้อมกันเลยก็คือ Realme ซี ยี่สิบเอ็ด กับ Realme ซี ยี่สิบห้า นะครับความต่างก็อยู่ที่ RAM กับ ROM แล้วก็อยู่ที่ตัว ซี พี ยู นะครับอย่างอื่นก็คล้ายๆกันตัว Realme ซี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวต่อยอดของ Realme ซี สิบสอง คือเลขมันสลับกันนะครับตัวนี้กับตัวที่แล้วเนื้อมีความคล้ายกันสูงมากนะครับการ unbox แกะกล่องเนี่ยผมเล่าไปแล้วว่ามีอะไรบ้างใครอยากจะดูนะครับ spec หรือว่าของแถมในกล่องซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไปดูได้ที่ช่องตั้มยังครับเดี๋ยวขึ้นมาให้เนาะหลังจากที่ไปใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับทั้งเรื่องของกล้องเรื่องของเกมนะครับกับงบประมาณ สี่พัน นิดๆแล้วก็มีเรื่องของราคาที่ไปติดกับโอเปอเรเตอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ พันสองร้อย อยู่ช่วงนี้เนาะเขาไป cover ทุกแบรนด์เลยนะว่าจะเป็น True ais dtac นะครับทีนี้ในการรีวิวเนี่ยเราจะคิดจากราคาเต็มดังนั้นคุณจะเจอมหาศึกคนชนเทพแน่นอนอยู่ในนี้นะครับมีทั้งเรื่องที่ชอบแล้วก็มีเรื่องที่ไม่ชอบปนอยู่ในนี้หมดเลย spec ก่อนละกันคร่าวๆเผื่อใครขี้เกียจเปิด Google นะครับ spec ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะติ่งหยดน้ำครับเป็นเหมือน mini drop นิดหนึ่งแล้วก็มีกล้องอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ ซี พี ยู ข้างในเนี่ยให้มาเป็น Helio จี สามสิบห้า นะครับ RAM เนี่ยให้มาสามกิก Storage ให้มา สามสิบสองกิก แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมพร้อมกับจะเรียกว่า fast charge ก็ไม่ได้คือมันเป็นแค่แค่ห้าโวลต์สองแอมป์เองนะครับมีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับเอาไว้ชาร์จแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายคือพอร์ตเป็น Micro ยู เอส บี เมื่อเช้าเนี่ยผมกับพี่นิวนะครับต้องการที่จะเอารูปจากเครื่องนี้ออกไปไว้ในที่อื่นเพื่อจะทำรูปต่ออะไรเงี้ยเราหาสาย Micro ยู เอส บี ในออฟฟิศกันไม่เจอครับคือแม่งแบบโหมันถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะอย่างเงี้ยครับมันมีปัญหาเวลาคุณใช้หลายๆ device สมมติว่าคุณใช้เครื่องหลักกับเครื่องสำรองอะไรเงี้ยอันนี้มีปัญหาแน่นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบผมชอบ Type C มากกว่าแล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับกล้องก็มีมาให้ทั้งหมดสี่ตัวหน้าหลังเดี๋ยวไว้เล่าตอนรีวิวกล้องแล้วกันเนาะแต่ว่ามีสแกนนิ้วมาให้อยู่ตรงนี้นะครับสามารถใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารธนาคารอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ Android เป็น Android เวอร์ชันสิบ ก็ถือว่าใหม่แหละเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับใส่ได้สองซิมแล้วก็ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้อีกหนึ่งสล็อตนะครับเรียกว่า triple slot เนาะเดี๋ยวดึงมาให้ดูนะครับมันจะเป็นหน้าตาสล็อตมันจะประมาณนี้เห็นไหม Triple Slot นะครับก็สามารถจะใส่ซิมหนึ่งได้ซิมสองได้ใส่ เอส ดี card ได้ สิ่งที่มันขาดหายไปนอกจากพอร์ตที่เป็น Micro ยู เอส บี แล้วเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้รับ Wi-Fi ได้แค่ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับไม่สามารถรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้อันนี้น่าเสียดายมากนะครับใครอยากจะใช้ speed เน็ตสูงๆนะครับในการดาวน์โหลดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งเรื่องนี้นะครับนี่ก็เป็นจุดพิจารณาของมันเนาะอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับอันนี้ต้องเล่าเผื่อไว้เลยเพราะว่าในกล่องไม่มีเคสมาให้ไม่ติดฟิล์มมาให้ไม่มีหูฟังมาให้นะครับมีแค่ตัวเครื่องสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จแค่นั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันกับราคาเต็มนะ สี่พัน กว่าบาทนะครับควรจะให้มาครบๆได้แล้วนะครับทีนี้การใช้งานนะครับผมจะขอเล่าเป็น สี่ ห้า part แล้วกันเนาะตามสไตล์เราอยู่แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับเรื่องของการถ่ายรูปเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่รวมถึงเซ็นเซอร์ Wi-Fi นั่นนี่เป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับอันดับแรกเลยเวลาเรากดเปิดแอปพลิเคชันมานะครับถ้าเป็นแอปพื้นฐานนี้ครับมันก็เล่นได้สบายไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นแอปที่มันจะต้องโหลดเยอะๆอย่างเช่นพวก IG พวกอะไรเงี้ยมันจะใช้เวลานานนิดหนึ่งเวลาคุณกดเข้าแอปอย่างเงี้ยมาละ อ่าน้องแมวเหมียว เนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับคือถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียคุณจะต้องเล่นแบบที่เป็นแอปที่มันแบบไม่ได้มีอะไรฮารุฮารามากอย่างเช่นไถ TikTok ไถ Facebook หรือว่าเล่น ไลน์ กับครอบครัวอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นแอปพลิเคชันที่มันหนักๆอย่างเช่น IG หรืออะไรเงี้ยครับมันจะมีอาการแบบกระตุกกระตักบ้างนะครับในบางจังหวะที่ต้องดาวน์โหลดอะไรที่มันเป็นวิดีโอนะคืออย่างใน TikTok ครับมันเป็นวิดีโอล้วนนะเวลาเราตัดเสร็จมันก็เป็นวิดีโอแต่ว่า IG เนี่ยมันจะสลับระหว่างภาพวิดีโอมันจะไปไปมามาไปไปมามาอยู่นะครับคือมันทำให้เราแบบหงุดหงิดในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียหน้าจอใหญ่มันทำให้เราดูคอนเทนต์ได้ง่ายนะครับกับราคานี้เนี่ยจริงๆแล้วมีสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์นะที่ยังจอต่ำกว่า หกจุดห้า นิ้วอยู่นะครับในวันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หกจุดห้า นิ้วสำหรับ Android หรือราคา สี่พัน ก็ถือว่าเป็นเรื่อง standard แล้วมอเตอร์สั่นไม่ค่อยดีนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแนะนำให้ปิดมอเตอร์สั่นซะแล้วก็มันไม่ติดฟิล์มมาให้นะเว้ยจากโรงงานดังนั้นระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงนะครับถ้าแนะนำได้ไปติดฟิล์มด้านครับหมดละเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียประมาณนี้คือมันเล่นแบบทั่วๆไปได้แต่อย่าไปอย่าไปเค้นกับมันมากนะครับใครที่ทำแนวแบบค้าขายอยากได้เครื่องนี้เอาไว้ตอบแชทลูกค้าถ้าค้าขายแล้วตอบแชทลูกค้าในเพจผมไม่แนะนำถ้าค้าขายแล้วตั้งเป็นเครื่องเอาไว้ standby เอาไว้สแกนรับเงินออนไลน์เอาไว้เช็คบัญชีธนาคารเอาไว้ใช้ไทยชนะรับเรารักกันหรืออะไรจากทางภาครัฐอะไรเงี้ยอันนี้ได้นะครับอันนี้สบายเพราะว่าเราเป็นคนรับเราไม่ได้เป็นคนส่งอะไรให้เขานะครับก็ด้วยแบตที่มัน standby ได้นานทำงานได้แล้วก็ Android ที่มันติดมาให้ครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ ดังนั้นปลอดภัยสูงอยู่นะครับถ้าเทียบกับราคาของมันนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะโอนเงินให้กับลูกค้าหรือว่าอยากจะส่ง feedback อะไรกลับไปอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถใช้สแกนนิ้วในการปลดล็อกเพิ่มความปลอดภัยให้กับมือถือเราได้อีกขั้นหนึ่งถ้าให้คะแนนเทียบกับ rate ราคานี้ก็ประมาณ เจ็ จ็ดจุดห้า ถึง แปด คืออยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางดี แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์ ถัดไปเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับ คือถ้าเกิดว่าดูเนี่ยมันจะมีดูแบบดูใน TikTok ดูใน YouTube ดูใน Netflix นะครับสำหรับผมแนะนำเนี่ยถ้าคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียกับดูหนังผมว่าดูหนังตัวนี้ฟินกว่านะครับสามารถดู YouTube ได้นะครับสามารถที่จะฟังเพลงได้ สามารถดู TikTok ไถไปเรื่อยๆได้ดูไอจง IG ชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย IG Story หรือว่าอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะดูได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าตัวนี้มันเป็นลำโพงเดี่ยวอย่างแรก อย่างที่ สอง คือใน rate ราคานี้คุณสามารถหาสมาร์ทโฟนที่มันเป็นจอ Full เอช ดี ได้แล้วเยอะด้วยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นแค่จอ เอช ดี อยู่ แล้วก็ลำโพงเนี่ยดังไหมก็ดังประมาณหนึ่งครับตาม rate ราคานะครับไม่ได้ดังเวอร์วังมากแล้วก็มิติเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ YouTube นะสามารถเซตวิดีโอได้ คือมันจะโชว์ขึ้นมาว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เห็นไหม คือ YouTube มันปรับให้แล้ว แต่ว่ามันเล่นได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยกางเต็มได้ ปึ๊บ ลำโพงออกแค่ที่ตูดนะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งของลำโพงมันจะแปลกๆไปหน่อย คือลำโพงมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ปกติเวลาเราดูในสมาร์ทโฟนเนี่ยลำโพงจะอยู่ที่ตูดใช่ปะเวลาเราวางไว้หรือว่าเวลาเราคว่ำหน้าไว้ก็จะไม่มีปัญหา แต่ว่าตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เสียงที่ดังนะครับ คุณต้องคว่ำไว้แบบนี้ แล้วเสียงถึงจะดังดีมาก ถ้าเกิดคุณคว่ำอย่างนี้เมื่อไหร่ครับ อู้อี้ทันที เห็นไหม คือแตกต่างอย่างชัดเจนอะลองดูนะ อันนี้คือหงายหน้าจอแล้วให้ลำโพงอยู่ติดพื้น กับอันนี้คว่ำหน้าลง คะแนนในเรื่องของการดูคอนเทนต์นะครับอาจจะให้สัก แปด เต็ม สิบ อาจจะให้สัก แปดจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับทีนี้เรื่องของกล้องหน้านะครับกับกล้องหลังสำหรับการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับเป็นกล้องหน้าที่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปถ่ายกลางวันอะไรพวกนี้ก็ก็ยังพอดูได้อยู่นะครับ skin tone ก็ตามสไตล์ realme ครับมีความหวานอยู่นิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์วังมากคือใน rate ราคานี้มีหลายๆตัวที่กล้องหน้าดีกว่านี้ในการถ่ายภาพนิ่งนะครับลองดูตัวอย่างภาพที่ขึ้นมาให้แล้วกันคือมันก็มันก็ทำหน้าชัดหลังเบลอได้มันก็ถ่ายภาพทั่วไปได้แต่ว่ามันจะไม่คมชัดเหมือนกับกล้องหน้า แปด ล้าน หรือว่ากล้องหน้า สิบหก ล้านของพวกราคา ห้า หกพัน เจ็ดพัน อะไรพวกนี้นะครับมันเป็นกล้องหน้าแบบปกติเอาไว้ใช้สแกนไทยชนะอะไรพวกนี้ได้นะครับเอาไว้ใช้ในการเซลฟี่หรือว่าเอาไว้ใช้ในการถ่าย IG Story อะไรพวกนี้พอได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายกลางคืนเมื่อไหร่ครับมันจะเกิด noise ค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับภาพนิ่งในกล้องหลังนะครับ สิบสาม ล้านกับ สอง ล้าน black and white แล้วก็ สอง ล้าน macro คือเอาเลนส์หลักแล้วกันนะครับเพราะว่าอีก สอง เลนส์เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้ว สิบสาม ล้านไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้างก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้คือคือมันก็อยู่ประมาณ แปด หรือว่า เจ็ดจุดห้า อยู่ช่วงเนี้ยมันไม่ได้แย่คือมันถ่ายมามันก็โอเค สวยแล้วแหละกับราคานี้ แต่ถามว่า rate ราคานี้มีคนถ่ายรูปดีกว่านี้ไหมโอ้โหมีแน่นอน แต่แบรนด์ที่มันให้ spec กล้องดีกว่านี้ให้ spec ซี พี ยู ดีกว่านี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการติดโปรก็จะไม่ได้มีโปรแบบลดราคาเยอะๆเหมือน realme ก็จะไม่ได้มีศูนย์บริการเยอะเหมือน realme หาซื้อยากกว่า realme อะไรเงี้ยก็ก็ต้อง weight น้ำหนักกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบในการถ่ายภาพนิ่งมีอยู่อย่างเดียวครับคือ shutter lag มันสูงมากนะครับเวลาผมหยิบมาถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งครับอย่างเช่นรูบิกอันเนี้ยผมกดแปะ สังเกตดูนะครับว่าผมจะทำอะไรไม่ได้อยู่ประมาณสัก สามถึงห้า วิเสร็จแล้วผมก็กดมาดูในรูปภาพ มันจะมันจะมีความแบบช้าๆหน่อยนึงอ่ะเออถ่ายแปะแล้วผมจะดูรูปภาพมันกำลังเพิ่มสีอยู่นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรากดแล้วมันช้าอย่างเงี้ยประมาณสักสามวิวิธีการคือกดปิดโหมดเพิ่มสีแล้วเดี๋ยวลองกดดูใหม่ แปะ เนี่ยเห็นไหม ต่อให้เราปิดโหมดเพิ่มสีแล้วก็ตามครับมันก็ต้องรอประมาณวิสองวิอยู่ดีคือมันเป็นจุดหนึ่งที่แบบไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ถามว่าสีสันอะไรที่ออกมาเมื่อแลกกับระยะเวลาที่เราเพิ่มขึ้นมาครับเออมันโอเคได้มันภาพมันดูแบบมีความเป็นลูกอมลูกอมขึ้นมาบ้างนะครับคะแนนสำหรับภาพนิ่งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยผมอาจจะอาจจะให้ไม่เยอะนะครับอาจจะให้สักประมาณแปดหรือไม่ก็ เจ็ดจุดห้า คือมันดีแหละกับ rate ราคานี้แต่มันมีตัวที่ดีกว่านี้อีกเยอะแล้วก็เรื่องของ shutter lag นะครับผมเป็นคนที่เวลาถ่ายรูปเนี่ยผมจะไม่ชอบอะไรเลยที่มัน lag ๆแบบนี้นะครับอันนี้มันช้านิดนึงถัดไปเรื่องของงานวิดีโอครับงานวิดีโอกล้องหน้าก็ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับกล้องหลังก็ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับใช้งานได้แค่เลนส์หลักเนาะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับงานวิดีโอที่ไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกติมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู
วิดีโอของริความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ลองดูเรื่องการเก็บเสียงเนาะ
เห็นไหม
ลองดูเรื่องการวัดแสง เอช ดี อง เอช ดี อาร์ เป็นยังไงบ้าง
คือ frame rate เนี่ยมาเต็มครับสามสิบนะครับก็ดูรู้เรื่องในตอนเช้าแต่ถ้าเป็นตอนมืดปุ๊บเนี่ยมันก็มีอาการ frame drop บ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ skin tone ที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็น skin tone ที่แบบไม่ได้คมมากแล้วก็สีก็จะติดอมแดงๆหน่อยหนึ่งนะครับการวัดแสงก็มีการ over บ้างนะครับ white balance เพี้ยนบ้างอะไรบ้างคือมันเป็นกล้องที่แบบเอาไว้ใช้ในการวิดีโอคอลได้แต่ถ้าเกิดคุณจะทำคอนเทนต์ลง TikTok หรือว่าจะถ่ายลง IG Story อะไรเงี้ยครับคุณจะต้องใช้ฟิลเตอร์โอเคการเก็บเสียงก็ตามสไตล์ rate ราคา สี่พัน ครับไม่ได้ดีเวอร์วังมากแล้วครับแล้วก็ rate ราคานี้ก็มีหลายๆแบรนด์ที่ให้งานวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังที่ดีกว่านี้ออกมาแล้วนะครับ
นี่คืองานวิดีโอของ Realme ซี สองหนึ่ง นะครับ หรือว่า ซี ยี่สิบเอ็ด เนาะความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ลองดูเรื่องการเก็บเสียงเนาะ ลองดูเรื่องการวัดแสง เอช ดี อง เอช ดี อาร์ เป็นยังไงบ้าง ความคมชัดเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีเสียงลมเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่ข้างนอก ได้ไหม
เดี๋ยวให้ดูวิดีโอใน IG Story แล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ นี่คือ IG Story จากสมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งที่คุณกำลังจะได้ดูเร็วๆนี้ครับผม ได้ไหมโหแม่งแบบ ขุดรายละเอียดเยอะเกินพี่
นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของมันคือ skin tone ที่มันมากับเครื่องมันนะครับไม่ค่อยสวยดังนั้นเราต้อง
นี่คือ IG Story แบบที่ใส่เอฟเฟกต์
ใช้ ใช้เอฟเฟกต์เอา
ปิ๊งเยอะๆนะครับ ไม่น่าจะรอด นี่แค่พูดเฉยๆนะ ไม่ได้พาแบบพาวงพาเวียงเลยเลย
สรุปแล้วกันนะครับเรื่องของภาพนิ่งกับเรื่องของวิดีโอชอบไหมเหรอเฉยๆอ่ะเออเฉยๆอยากจะให้มันดีกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าเกิดผมเทียบกับราคาเต็มเนี่ยมันจะไปเจอกับมี่จะไปเจอกับ vivo จะไปเจอกับ Samsung ซึ่งมันเก่งกว่านี้อีกนะครับ realme เป็นคนที่เก่งเรื่องของการอัด spec กับราคาอยู่แล้วแต่ว่ารอบนี้ราคาถือว่าแพงแต่คิดว่าเขาน่าจะจับ position คนที่ต้องการซื้อติดโปรมากกว่าเพราะว่าติดโปรมันถูกมากนะครับติดโปรเหลือประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย เองอ่ะอันนี้น่าหวดอยู่ถัดไปเรื่องการเล่นเกมนะครับผมมาคาดหวังว่ามันจะเล่นเกมได้ดีกว่านี้นะครับในความรู้สึกแรกเริ่มเลยนะน่าจะเล่นเกมได้ดีกว่านี้เพราะว่า rate ราคาเต็มมันคือ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันน่าจะเล่น rov แบบ หกสิบ เฟรม หรือว่า สามสิบ เฟรมลื่นๆได้ มันน่าจะเล่นพวกฟรีฟง Free Fire แบบลื่นๆได้แบบอย่างต่ำๆเลยนะ Free Fire กับ rov เนี่ยต้องได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันเล่นได้แค่ rov นะครับแบบฟินๆ ข้อดีของ Helio จี สามสิบห้า คือมันเปิด หกสิบ frame rate ได้ แต่มันก็ดันได้ไม่เต็ม หกสิบ frame rate มันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเกม rov นะ แนะนำว่าให้เล่นแค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้น แล้วก็ด้วยความที่มันไม่ได้มีฟิล์มมาให้เวลาเรา touch ไป touch มาเลยมันก็จะรู้สึกฝืดๆหน่อยนะครับ อาจจะต้องไปติดฟิล์มด้านนะ ถ้าเกิดคุณจะชอบเล่นเกมจริงๆจังๆนะครับ Free Fire นะครับ Free Fire ผมปรับต่ำสุดละเล่นก็ยังก็ยังมีอาการหน่วงๆบ้างนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ แต่ถามว่าฟินมากไหมก็ไม่ได้ฟินมากนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้นะ อย่าง rov เงี้ยคุณสามารถเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้ อันนี้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปรับต่ำทุกอย่างเนี่ยมันก็ลื่น Free Fire กับ rov เป็น สอง เกมสำหรับผมที่พอจะเล่นได้ ถัดไปเกมที่ผมอยากจะเล่นแต่ว่าเล่นไม่ได้คือ pubg นะครับ Genshin อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเกมที่ค่อนข้างระดับกลาง อย่างเช่นพวกระดับ ห้าหกพัน เขาเล่นกันอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเล่นไม่ได้นะครับหรือว่าเกมเปิดบอทหนักๆอย่าง Cookie Run อะไรเงี้ยอันนี้เวลาเราอยู่ในหน้าเมือง Cookie Run ก็จะกระตุกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าด่านดันบอสอะไรเงี้ยเราก็ใช้ auto เล่นอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นจุดดีอย่างหนึ่งก็คือแบตมันอึดมากนะครับมันให้แบตมา ห้าพัน มิลลิแอมเนาะก็เล่นได้ยาวๆอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับสายเกมเปิดบอทดังนั้นถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องการเล่นเกมนะเพิ่มตังค์อีกนิดนึงไปเอาพวก Realme เจ็ด ไอ หรือว่า Realme หก ไอ อะไรพวกนี้ก็จะตอบโจทย์กว่าสำหรับผมนะสำหรับผม rate ราคาใกล้ๆกันละในราคาเต็มยกเว้นว่าคุณซื้อมาด้วยราคาติดโปรอ่ะอันนี้ก็ก็คุ้มครับคะแนนเกมก็จะให้สักสักเจ็ดเต็มสิบเมื่อเทียบกับราคาเต็มนะเจ็ดเต็มสิบสุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่เซนเซอร์ที่มันให้มานะครับเซนเซอร์ที่มันให้มาเนี่ยมีอยู่อย่างที่ผมไม่ชอบก็อย่างที่เล่าไปแล้วก็คือ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ only ไม่มี Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาให้ speed ของเน็ต Wi-Fi ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เต็มที่นะครับคือได้ maximum แค่ประมาณ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย อย่าง Cookie Run อย่าง Genshin เงี้ยไฟล์มันใหญ่นะครับมันก็ใช้เวลาในการโหลดนานถ้าเกิดเรามี Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ อะไรเงี้ยเราอาจจะใช้เวลาแค่สักสักสองนาทีจากเดิมที่ใช้สิบนาทีอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ speed Wi-Fi มันมันขาดหายไปแต่เป็นจุดพิจารณาที่ผมไม่ชอบเรื่องของแบตเตอรี่นะครับให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยอาจจะแลดูเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานกลางแดดบ่อยๆอย่างเช่นออกไซต์งานหรือว่าเป็น Grab เป็นอะไรนะครับอันนี้จะต้องพก power bank นะครับเพราะว่าจอ ไอ พี เอส เนี่ยมันจะกินแบตค่อนข้างเยอะถ้าคุณเปิดแสงสว่างหน้าจอสูงๆแบบนี้แล้วก็จอมันเนี่ยไม่ได้สว่างมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติของพวก ไอ พี เอส เลยราคา สี่พัน บาทดังนั้นอาจจะต้องเปิดแสงสว่างหน้าจอสูงๆหน่อยนะครับถ้าเทียบกับพวกสมาร์ทโฟนโดยทั่วๆไปในท้องตลาดก็ใกล้เคียงกับพวก สี่พันห้าร้อย ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะนะครับเพราะว่าจอมันกินแบตเยอะเพราะว่าจอมันมืดต้องเปิดแสงสว่างบ่อยๆ fast charge ก็ไม่มีมาให้คือผมมันน่าเสียดายตรงที่ว่ารุ่นก่อนนะเนี่ยอย่าง Realme ซี สิบสอง ตัวก่อนหน้านี้ครับมันให้แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์มาแต่ตอนนี้ให้แบตเตอรี่ ห้าพัน มาซึ่งน่าเสียดายอ่ะในราคาใกล้ๆกันด้วยเออยกเว้นว่าโอเคคุณซื้อติดโปรอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาเต็มมันมันน่าเสียดายไปหน่อยสำหรับผมนะอืมได้แบตมา ห้าพัน ดีไหมก็ก็ดีครับคะแนนแบตก็อาจจะให้สักเก้าเต็มสิบเลยคือเทียบกับ rate ราคานี้มีหลายๆตัวมากๆที่ยังให้แบตแบบ สี่พัน หน่อยๆอยู่ก็ยังมีนะครับ สี่พันห้าร้อย ก็ยังมีอยู่แล้วก็ fast charge อันนี้ชาร์จนานแน่นอนนะครับเพราะว่าให้มา ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับไม่ได้ให้ สิบแปด วัตต์ fast charge มาไม่ได้ให้ สิบห้า วัตต์มาก็ บอกไว้ประมาณนี้นะครับสรุป Realme ซี สอง หนึ่ง มันน่าซื้อไหมพี่ฟังฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะด่าเยอะจังเลยป่ะพี่แต่ว่ามันมีตลาดของมันอยู่นะครับ realme เนี่ยรุ่นราคาถูกๆอย่าง Realme ซี สาม เนี้ยโอ้โหขายดีมากนะครับ Realme ซี สิบสอง ขายดีมากนะครับ Realme ซี สอง หนึ่ง ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะขายดีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแนวขายดีแบบติดโปรอ่าคนที่ใช้โปรรายเดือนอยู่แล้วหรือว่าอยากจะซื้อมือถือให้ลูกสักเครื่องหนึ่งแล้วยังไงซะลูกเราก็ต้องเล่นเน็ตอยู่ดีแล้วไม่อยากจะไปซื้อซิมลูกเทพอะไรเงี้ยครับก็มาลองตัวนี้ก็อาจจะอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ราคาจะ dump ลงไปเยอะนะครับจาก สี่พันสองร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อย อะไรเงี้ยลดไปประมาณ สามพัน บาทเลยเอาไปใช้รายเดือนได้ประมาณ สิบ เดือนนะครับเป็นวิธีการซื้อที่ทำให้มันถูกกว่าเดิมได้นะครับหรือไม่ก็สั่งในเน็ตก็ได้ Lazada Shopee พวกนี้ก็มีเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนี่คือทั้งหมดที่ผมไปเจอมานะครับก็อย่างที่เข้าใจมันคือมือถือราคาถูกสุดละของ Realme ดังนั้นอย่าคาดหวังว่ามันจะหวือหวามันไม่ได้หวือหวามากแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ผมชอบแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้คุณลองดูไว้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจแล้วกันชอบก็ซื้อไม่ชอบก็แล้วแต่พี่นะครับโอเคขอบคุณ Realme ด้วยที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่เขาจะวางขายจริงเป็นอาทิตย์เลยนะครับใครที่สนใจตอนนี้ Realme ซี สอง หนึ่ง มีขายละใกล้บ้านไปลองเดินดูได้นะครับอยากให้เรา วี เอส กับอะไรนะครับอยากให้เรา วี เอส กับพวก Samsung อยากให้เรา วี เอส กับ Vivo หรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวจัดให้นะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ